บ้านของใครนะครับ ที่ชอบเปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะ เพื่อระบายอากาศหรือว่าระบายความชื้นนะครับ ถ้าบ้านของใครเนี่ยเปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้เพื่อระบายอากาศหรือความชื้นแบบนี้นะครับ หากจะดูแล้วมันน่าเกลียดนะครับ กลัวว่าคนมองเข้ามาแล้วนะครับ มันจะน่าเกลียดหรือว่ามีแขกไปไทยมาแล้วก็มองเข้าไปดูมัน มันจะน่าเกลียดไปนะครับ ก็ให้หามูลี่แบบนี้นะครับ มาติดไว้ได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมเปิดไว้อย่างนี้นะ นี่นะฮะมันก็จะดูยังไงไม่รู้นะครับ มันก็ดูไม่สวยอะเอาง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ ให้หามูลี่แบบนี้มาติดไว้เลย ตัวนี้ขนาด ความสูงนะครับ อยู่ที่สองเมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับ ก็ หามาติดตั้งไว้ได้เลยนะครับ การยึดติดนะครับ ก็หากาว หรือว่าสกรูยึดก็ได้นะครับ นี่สกรูยึดไว้ตรงนี้นะครับ มันจะมีรูของมันอยู่นะ สำหรับลายมูลี่นะครับ เราก็เลือกเอาลายที่เราชอบแล้วกันนะครับสำหรับผมเองเนี่ยผมชอบลายนี้นะครับ ก็ถือว่าปกปิดได้สวยนะครับ นี่เห็นไหม ปกปิด ประตูห้องน้ำได้สวยแล้วก็มิดชิดมากนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะเปิดประตูห้องน้ำไว้ก็มองเข้าไปไม่ทะลุนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งภายในบ้านอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยช่วยตกแต่งประตูห้อง หรือว่าประตูห้องน้ำของเราให้ดูดี ตัวนี้ไม่ได้ติดแค่หน้าห้องน้ำได้นะครับ ติดประตูห้องก็สวยนะครับ ตัวนี้นะ ติดประตูห้องนะครับ ติดประตูครัวแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ใช่ติดไม่ได้นะ ถ้าติดประตูครัวมันจะวงใหญ่ประมาณนี้เราก็ติดประมาณนี้ได้เลยนะครับติดบริเวณนี้ได้เลย